สวัสดีค่ะ กุ๊กไก่ เค สิบห้า อ๋อได้มาประกวดที่ K and O Star Challenge นะคะ เพราะว่า เห็นป้ายประกาศ แล้วก็เดินเข้ามาประกวด โดยที่เป็นคนสุดท้ายมันก็ไม่เข้าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกรรมการถึงเลือกรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้ เข้ามา ติดรอบ สิบหก คนสุดท้าย ก็จะฝากให้ทุกคนนะคะ ที่อยู่เป็นชาวเว็บไซต์ที่อยู่แล้วก็มาช่วยโหวตกุ๊กไก่หน่อยเพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชอบกุ๊กไก่หรือเปล่าแต่กุ๊กไก่จะทำจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ เพลงที่ออดิชั่น หลายเพลงมาก แต่ไม่รู้ว่ากรรมการชอบเพลงไหน ก็เลยว่าจะร้องเพลงที่เป็นเพลงหลักของเราค่ะ เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เราช้ำใจ เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่ใจจะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี เค สิบห้า กุ๊กไก่ ขอบคุณค่ะ